สวัสดีค่ะ คุณกำลังอยู่กับการสปอยซีรีส์เรื่อง The Tale of นกดู และนี่คือตอนที่ เจ็ด และ แปด ของซีรีส์นี้ หลังจากนางเอกดงจูถูกส่งตัวมาให้ขุนนางหื่นถึงบ้าน แต่กลับพบว่าคนตรงหน้ากลายเป็นพระเอกนกดูที่บอกว่าจะมาเป็นแม่ของเธอ เธอก็สับสนมากจนต้องถามย้ำเขาอีกที พระเอกแซวเธอว่าเขาคงดูดีมากในชุดบัณฑิต และบอกว่าจากนี้เธอจะไม่ต้องเป็นกีแซงอีกแล้ว ที่จริงหลังจากนางเอกถูกส่งตัวไปนายแม่กลับมาทอดถอนใจว่านี่ก็เป็นอีกหนึ่งชะตากรรมของกีแซง แล้วพระเอกก็รีบมาเข้าพบนายแม่ ถามว่ามีทางลัดไปที่ที่นางเอกไปไหม ก่อนจะยื่นของมีค่าที่เคยได้รับมาจากหญิงสูงศักดิ์ที่เคยช่วยไว้ก่อนหน้านี้ แล้วบอกว่าต้องการรับนางเอกเป็นลูกบุญธรรม พระเอกบอกว่าเขากับนางเอกย้ายเข้ามาอาศัยในหมู่บ้านแม่ไม้ด้วยกันเลยก็ได้ จะได้อยู่ในสายตาของนายแม่ตลอด นั่นทำให้นายแม่สงสัยว่าอะไรทำให้พระเอกต้องอยากช่วยนางเอกมากถึงขนาดนี้ พระเอกบอกว่าตัวเขาเองก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่อาจเป็นเพราะความผูกพัน และอยากให้นางเอกได้ปฏิเสธสิ่งที่ตัวเองไม่ต้องการบ้างสักครั้ง นั่นทำให้นายแม่ยิ้มด้วยความพอใจ จากนั้นพระเอกเลยชิงมาถึงที่หมายก่อนนางเอก เขียนหนังสือสัญญาบางอย่าง ซ้อมพูดประโยคประกาศความเป็นแม่กับนางเอกอยู่คนเดียวเสียนานจนชักจะอินเกินเบอร์ แล้วเอาเสื้อผ้าที่อยู่ในตู้มาใส่รอแกล้งตอนนางเอกเข้ามา นั่นคือที่มาของเรื่องทั้งหมด นางเอกถามเขาว่าทำไมต้องลงทุนเสียเงินมากมายและทำแบบนี้เพื่อเธอด้วย พระเอกอึกอักบอกคำตอบไม่เหมือนกับที่บอกนายแม่ก่อนหน้านี้ อ้างว่าตัวเองยังต้องอยู่ในหมู่บ้านแม่ไม้ แล้วนางเอกก็เอาแต่ไล่เขา แต่เขายังอยากรอเจอนายหญิงของเขาอยู่ นางเอกแย้งว่าแค่ใช้เงินซื้อตัวเธอให้อยู่ในหอกีแซงก็ได้นี่ พระเอกเลยได้ทีแซวว่ากลัวเขาโดนจับได้เหรอ เป็นห่วงละสิ คราวนี้นางเอกกลับยอมรับตรงๆว่าเป็นห่วง ทำเอาพระเอกของเราถึงกับอึ้ง แต่นางเอกก็รีบอธิบายต่อว่าจะโดนมองยังไง ถ้าทุกคนรู้ว่าเธอซ่อนคนบ้ากามแบบพระเอกเอาไว้ พระเอกก็ว่าเขาไม่ถูกจับได้หรอก นางเอกยังคิดว่ายังไงก็วางใจไม่ได้ แต่การช่วยพระเอกปกปิดสถานะ ก็เป็นการตอบแทนที่ช่วยเธอไม่ให้ต้องไปเป็นกีแซงอีก ถือว่าหายกัน พระเอกบอกว่ายังไม่หายกันหรอก ก่อนจะเอามือนางเอกมาจุ่มหมึกประทับตราในหนังสือสัญญา บอกว่าเธอต้องจ่ายคืนเขาอยู่ นางเอกหยิบหนังสือมาดู มันเป็นหนังสือการกู้ยืมที่ต้องจ่ายดอกเบี้ยถึงร้อยละเจ็ดสิบ นั่นทำให้เธอหัวเสียมาก รีบไปแย่งหนังสือคืนจากพระเอกใหญ่ แล้วก็มีเสียงคนที่ทั้งสองคุ้นเคยมาจากด้านนอก เป็นยุนมูที่เข้ามาหานางเอก เขาเองก็คิดว่าควรจะช่วยเธอให้รอดพ้นจากเงื้อมมือของขุนนางหื่น แต่ดันเห็นพระเอกที่เปลี่ยนชุดกลับเป็นผู้หญิงออกมาจากที่นั่นด้วยกันซะก่อน ทำเอายุนมูงงเป็นไก่ตาแตก พระเอกของเราก็เข้าใจแล้วว่าที่ขุนนางคนนั้นหายไปก่อนเขาจะมาถึง ก็เป็นเพราะยุนมูช่วยจัดการ พระเอกกับนางเอกเดินคุยกันในขณะที่ยุนมูเดินตามมาอยู่ห่างๆ พระเอกนึกถึงภารกิจที่ตัวเองต้องทำขึ้นมาได้ เลยรีบไล่นางเอกกลับไปก่อน ยุนมูเองก็ตามเธอไปด้วย ตอนนี้ที่แห่งนั้นจึงเหลือเพียงพระเอกคนเดียวซะเมื่อไหร่ ดูเหมือนนักฆ่าหญิงที่มอบหมายภารกิจให้เขาจะแอบติดตามมาด้วย เขาถูกคมมีดของเธอจ่อคอเข้า เลยต้องอ้างว่าเห็นการช่วยชีวิตของนางเอกสำคัญกว่าการฆ่าคน เลยเลื่อนภารกิจออกไปก่อน เขายังมั่นใจด้วยว่านักฆ่าจะไม่ลงมือฆ่าเขาในตอนนี้ เพราะมันไม่มีประโยชน์ ซึ่งก็เป็นอย่างที่เขาคิดจริงๆวันรุ่งขึ้น นางเอกบอกลานายแม่และเพื่อนสาวกีแซงของเธอ ในขณะที่พระเอกก็เซ็นเอกสารยืนยันตัวตนให้ผู้ดูแลหมู่บ้าน สวมรอยว่าเป็นหญิงจากตระกูลสูงศักดิ์ที่เคยช่วยเอาไว้ สองพระนางของเราได้มาเริ่มต้นบทบาทใหม่ในการเป็นแม่ลูกบุญธรรมที่หมู่บ้านแม่ไม้นับแต่นี้เป็นต้นไป แต่ปรากฏว่าเรือนที่ทั้งคู่ต้องมาใช้ชีวิตด้วยกันมันเล็กนิดเดียวแถมยังเป็นการอยู่ร่วมกับแก๊งหญิงดุทั้งสามคนอีกพวกเขาถูกจับยัดเข้าบ้านไปด้วยกันสามสาวที่เหลือดูมีความสุขกันมากคิดว่าเดี๋ยวค่อยบอกพระเอกเรื่องการเข้าแก๊งสตรีคุณธรรมกับพวกเธอหลังจากนี้ พระเอกกับนางเอกนั่งแยกคนละมุมห้องพระเอกบอกอยู่กันแบบนี้ไม่นานหรอกเดี๋ยวเจอนายหญิงก็จะไปแล้วนางเอกก็ว่าเดี๋ยวถึงเวลาก็จะจากที่นี่ไปเหมือนกันแต่ไม่ยอมบอกพระเอกว่าจะไปไหนทำเอาพระเอกของเรางอนว่าลูกบุญธรรมมีความลับกับตัวเองขึ้นมานางเอกจะออกไปข้างนอกด้วยก็ไม่ให้ไปแกล้งบอกว่าใช้คำพูดแบบนี้กับแม่ไม่ได้อีกพอต่างฝ่ายต่างคิดว่าจะต้องเรียกแม่หรือถูกเรียกแม่ขึ้นมาก็ขนลุกเกลียวแต่สุดท้ายก็ต้องทำเพื่อรักษาความลับจากคนในหมู่บ้านตอนไปจ่ายตลาดด้วยกันทั้งสองแบ่งหน้าที่ว่าใครต้องทำงานบ้านอะไรบ้างแล้วนางเอกก็แวะไปเล่นกับลูกเจี๊ยบในกระบุงพระเอกเสนอจะซื้อให้แต่เธอปฏิเสธกลัวว่าเดี๋ยวจะติดตัวเองมากเกินไปตอนเห็นชิงช้าก็ไม่กล้าไปนั่งอีกบอกว่ามันไร้สาระ ที่โรงหมักสุรานักฆ่าหญิงสามคนกำลังคุยกันเรื่องการหายตัวไปหลายวันของนักฆ่าขาเจ็บและจะทำยังไงกับพระเอกที่ฝ่าฝืนคำสั่งไม่ยอมทำตามภารกิจพระเอกเลยโดนพาตัวมาแล้วเอามีดจ่อคออีกครั้งจากการถกเถียงของพวกเธอถึงเขาจะฝ่าฝืนคำสั่งแต่ก็ทำไปเพื่อช่วยคนและไม่ได้ทรยศคราวนี้พระเอกเลยจะถูกส่งไปทำเรื่องยุ่งยากขึ้นแทน พระเอกกลับมาหานางเอกพร้อมลูกเจี๊ยบที่ซื้อมาให้แถมยังตั้งชื่อให้เสร็จสรรพบอกนางเอกว่าถ้าเขาไม่อยู่แล้วก็อยู่กันดีๆเขาอ้างว่าจะไปหานายหญิงในเมืองให้นางเอกช่วยบอกทุกคนว่าเขากลับไปเยี่ยมบ้านทำเอานางเอกบอกว่าความรักระหว่างพระเอกกับนายหญิงนี่มันยิ่งใหญ่มากจริงๆ อีกด้านของว่าที่คู่ชีวิตพระเอกเด็กหญิงลูกสาวอาจารย์ว่าที่เจ้าสาวของเขากำลังอยู่กับพี่ชายพระเอกบอกว่าตัวเองเองก็อยากจะไปตามหาพระเอกที่เมืองอยากรู้ว่าจากจุดที่เธออยู่ไปถึงที่นั่นถ้าวิ่งไปต้องใช้เวลาเท่าไหร่ทำเอาพี่ชายพระเอกหลุดขำแล้วลูบหัวเธอด้วยความเอ็นดู เมื่อพระเอกออกจากหมู่บ้านไปแล้วนางเอกของเราที่อยู่ในห้องกับลูกเจี๊ยบอีกสองตัวยืดเหยียดอยู่ในห้องอย่างไม่สบายใจนักปากบอกว่าดีจังที่ได้อยู่ในห้องคนเดียวแต่พอลมพัดประตูเปิดก็หลงดีใจนึกว่าเขากลับมาซะอย่างนั้นแล้วในที่สุดนางเอกก็เอาเรื่องหาคนทำอุปกรณ์ใหม่มาใช้ในแผนลับเพื่อเป็นข้ออ้างเดินทางเข้าไปในเมืองเพื่อเนียนเจอพระเอกจนได้ นางเอกตามหาเบาะแสว่าพระเอกเดินทางผ่านไปในเส้นทางที่เธอคิดไหมแล้วเข้าพักแรมที่เดียวกันในตอนกลางคืนเธอดูงอนๆเมื่อนึกว่าพระเอกคงจะอยากรีบไปเจอนายหญิงของเขามากหารู้ไหมว่าพระเอกโดนส่งมาทำภารกิจเกี่ยวกับตระกูลที่เขากรอกให้ผู้ดูแลหมู่บ้านไปก่อนหน้านี้ในบ้านพ่อสามีที่เขาอ้างถึงไปมันมีของล้ำค่าที่ทำจากเหล็กอยู่กลุ่มนักฆ่ามอบหมายให้เขาไปขโมยมันมาภายในสามวันถ้าคราวนี้ไม่สำเร็จพระเอกเราได้ตายจริงแน่ เขาเข้ามาถึงบ้านใหญ่หลังหนึ่งแต่พบว่ามันเงียบมากจนเหมือนไม่มีคนอยู่ปรากฏว่าอีกฟากหนึ่งของประตูคือนางเอกที่ยังไม่กล้าเข้าไปในบ้านหลังนี้เพราะภาพความทรงจำในวัยเด็กเกิดทับซ้อนเข้ามานางเอกเคยอยู่ที่นี่ในวันที่มีการฆ่าฟันครั้งใหญ่พ่อเธอถูกฆ่าและแม่ก็วิ่งจูงเธอหลบหนีเข้าไปในป่าแต่เธอสะดุดล้มลงและแม่ก็ถูกธนูยิงเข้านางเอกตื่นขึ้นมาเพื่อพบว่าแม่ของเธอตายไปแล้วและมีอีกศพหนึ่งที่ถูกโยนทิ้งเข้ามาหาตัวเอง นางเอกของเราใจสลายจนทนไม่ไหวประตูเปิดออกแล้วมีมือหนึ่งดึงเธอเข้าไปนั่นคือพระเอกที่ไม่เข้าใจว่าอีกฝ่ายเข้ามาทำอะไรที่นี่พอทักว่าร้องไห้ทำไมสาวเจ้าก็บอกว่าไม่ได้ร้องไห้และไม่ได้ตั้งใจมาตามหาพระเอกด้วยแต่ดันเลือกนอนที่พักเดียวกันซะงั้นทั้งสองยังคงโต้เถียงกันแต่ลับหลังนางเอกของเรายิ้มอย่างมีความสุข วันต่อมาอีกด้านหนึ่งในวังหลวง พระราชากับเหล่าขุนนางกำลังกินเลี้ยงกันอยู่ในสวน แล้วพระองค์ก็เล่าเรื่องเด็กชายที่เคยพบระหว่างปลอมตัวขึ้นมา เด็กคนนั้นสอนบทเรียนให้พระราชาว่า หากมีสัญญาณของปัญหาก็ต้องรีบกำจัดทิ้ง ทำเอาขุนนางในที่แห่งนั้นเลิ่กลั่กกันไปหมด เป็นพอดีกับที่องค์ชายน้อยวิ่งเข้ามาตามลูกสุนัขที่หลุดเข้ามา และองค์ชายก็ยังดูหวาดกลัวพระราชาไม่เปลี่ยน ส่วนของพระเอกกับนางเอกนั้นต่างก็มาทำงานของตัวเองต่อ พระเอกเริ่มภารกิจวันที่สองโดยการแฝงตัวเข้าไปกับรถสินค้า จับตาดูพฤติกรรมของเป้าหมาย เหล็กมีค่าที่เขาต้องขโมยนั้น เป็นที่รักของเจ้าของมากจนถือติดตัวอยู่ตลอดเวลา แล้วเขาจะเข้าไปขโมยมายังไงกันล่ะเนี่ย เขาเข้าไปในโรงตีเหล็ก ในขณะที่นางเอกสอบถามช่างตีเหล็กที่มาใช้บริการว่าไม่มีขบวนเสด็จของพระราชาผ่านมาอีกแล้วจริงเหรอ แล้วก็เจอหินประหลาดที่นางเอกบอกว่ามันมีคุณสมบัติดึงดูดแม่เหล็กเข้ามาหาได้ เลยขอให้นางเอกช่วยทำอุปกรณ์บางอย่างแลกกับการลดหนี้ให้ ด้านคณะคนรู้จักของพระเอก พอพระเอกยังไม่ล้มเลิกความตั้งใจที่จะไปตามหาลูกชาย บอกว่าหน้าที่ปลดล็อกสิ่งที่อยู่ในใจเขาเป็นหน้าที่ตน แล้วอาจารย์ก็เรียกทุกคนมากินข้าว แต่เอะใจว่าลูกสาวตัวเองหายไป เขารู้ทันทีว่าลูกสาวแอบขึ้นเรือโดยสารคนอื่นไปตามหาพระเอกในเมือง ทุกคนวิ่งตามไปที่ท่าเรือ โดยไม่ทันสังเกตเห็นว่ามีสายลับคาบข่าวเรื่องที่ซ่อนตัวของพวกเขาไปบอกขุนนางได้ในที่สุด ตัดกลับไปที่กลุ่มนักฆ่าหญิง ดูเหมือนจะได้ข่าวลือเรื่องบ้านเป้าหมายจับตัวหญิงสูงศักดิ์ที่เป็นสะใภ้ของตระกูลได้ทำให้เข้าใจผิดไปว่าพระเอกถูกจับตัวไปบังคับให้ฆ่าตัวตายตามสามี หนึ่งในนั้นที่เคยชื่นชมการกระทำช่วยชีวิตนางเอกก่อนภารกิจของพระเอกก็ขอตัวออกไปโดยไม่ได้บอกคนอื่นๆว่าจะไปทำอะไร พระเอกต้นเรื่องดูสุขสบายดีกว่าที่เหล่านักฆ่าคิดมาก เขาเดินอยู่กับนางเอกสองคนแล้วเห็นชิงช้าเลยชวนนางเอกให้เล่น เขารู้ว่านางเอกอยากเล่น แต่มีเหตุผลบางอย่างที่ต้องฝืนใจตัวเองภาพในอดีตซ้อนทับเข้ามาในความทรงจำของนางเอกอีกครั้ง พ่อของเธอที่ลูบผมให้อย่างอ่อนโยน และบอกให้ลองในสิ่งที่อยากลองทำโดยไม่ต้องสนสายตาใคร รู้ตัวอีกทีนางเอกก็ถูกพระเอกดันตัวไปนั่งชิงช้าแล้วออกแรงแกว่งให้ ความรู้สึกภายในใจนางเอกเอ่อล้นมาพร้อมกับน้ำตา ก่อนจะเปลี่ยนเป็นรอยยิ้มได้ในที่สุด ค่ำวันนี้พระเอกออกปฏิบัติการขโมยของด้วยอุปกรณ์ที่ขอให้นางเอกทำให้ มันเป็นธนูที่หัวลูกศรเป็นแม่เหล็ก แล้วผูกเข้ากับคันเชือกไว้อีกที เขารอจังหวะที่เป้าหมายถือเหล็กล้ำค่าออกมาข้างนอก ยิงแม่เหล็กออกไปจนมันดูดติดแล้วรีบดึงคันเชือกกลับเข้ามาหาตัวเอง จากนั้นก็ถูกบริวารในบ้านนั้นตามจับไปตามระเบียบ พระเอกแปลกใจที่เห็นว่านางเอกตัดสินใจกลับเข้าไปในบ้านร้างเมื่อคราวก่อน ที่จริงนั่นก็เป็นเพราะได้คำพูดบอกให้เธอไม่ต้องฝืนใจของเขาเป็นแรงผลักดัน เธอผลักประตูเข้าไป และพบว่ายุนมูเองก็อยู่ที่นี่ มันไม่เคยร้างเพราะยุนมูรักษาบ้านหลังนี้ไว้รอนางเอกกลับมาตลอด ยุนมูบอกว่าสมัยถูกทาบทามให้แต่งกับนางเอก เขาเคยแอบเข้ามาดูหน้าเธอที่กำแพงว่าสวยไหม พอเห็นเธอแล้วก็ไปรบเร้าพ่อขอให้รีบเร่งวันแต่งงาน นางเอกเองก็รู้สึกขอบคุณที่เขาช่วยดูแลรักษาที่นี่ให้มาโดยตลอด แต่เธอคงจะเข้ามาที่นี่เป็นครั้งสุดท้ายแล้ว ขอให้ยุนมูช่วยปฏิบัติกับเธอตามสัญญาตอนที่เธอยังเป็นกีแซงด้วย จากนั้นนางเอกก็จากไปโดยไม่ให้ยุนมูไปส่ง ทั้งสองพูดคุยโดยที่พระเอกเฝ้ามองการใช้เวลาร่วมกันของสองคนนั้นจากที่ไกลๆดูเหมือนว่าเจ้าตัวจะไม่ได้ยินบทสนทนาพวกนั้นเลยได้แต่สงสัยว่าดึกป่านนี้แล้วมาทำอะไรกันที่บ้านร้างแหมตอนอยู่หอกีแซงเย็นชากับเขาจังพอเข้าเมืองมากลายเป็นคนละคนเลยแต่แล้วก็เห็นขบวนเกี้ยวน่าสงสัยผ่านมาในนั้นมีหญิงสูงศักดิ์สะใภ้ตัวจริงของบ้านนี้ที่พระเอกเคยช่วยไว้ถูกจับตัวอยู่นี่คือเป้าหมายที่ทำให้เขามารออยู่ตรงนี้พระเอกเข้าไปต่อสู้กับคนคุ้มกันเกี้ยวและช่วยผู้หญิงคนนั้นไว้อีกครั้งเธอบอกว่าชายคนรักถูกทำร้ายไปตอนพยายามปกป้องเธอแล้วเข้าสวมกอดพระเอกร้องไห้ใหญ่เป็นพอดีกับที่นางเอกออกมาเจอแล้วเข้าใจว่านั่นคือนายหญิงคนรักของพระเอกเลยทำหน้าเซ็งเดินจากไปโดยไม่รอให้พระเอกอธิบายอะไรทั้งสิ้น ความวัวยังไม่ทันหายความควายก็เข้ามาอีกนางเอกเห็นนักฆ่าหญิงในหมู่บ้านออกมาตามหาตัวพระเอกแต่เจอตัวนางเอกเข้าแล้วคิดว่านั่นเป็นพระเอกไปนางเอกรีบกลับเข้าไปส่งซิกบอกพระเอกแต่พอจะหนีไปข้างหน้าก็มียุนมูอีกตอนนี้พวกเขามีโจทย์ล้อมหน้าล้อมหลังสุดท้ายจึงไม่มีทางเลือกต้องพากันไปซ่อนตัวอยู่ในเกี้ยวแคบๆด้วยกัน นางเอกคิดว่าไม่มีทางเลือกอื่นแล้วเลยจะถอดเสื้อผ้าให้พระเอกใส่ตอนนี้เลยในจังหวะที่นักฆ่าหญิงจะมาเปิดเกี้ยวอยู่แล้วก็ได้มีกลุ่มคนถืออาวุธพวกเดียวกับคนถือเกี้ยวเข้ามาซะก่อนถามว่าเป็นใครแล้วชักดาบใส่เธอเองก็เตรียมมีดที่ซ่อนไว้ใต้แขนเสื้อขึ้นมาเช่นกัน และตอนที่แปดก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ค่ะเพื่อไม่ให้พลาดความสนุกในครั้งต่อไปอย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องของเราเอาไว้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ